คันที่จะแนะนำนะคะเป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาสีเทาค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าแท้ ป้ายฟ้าเดิมตั้งแต่แรกนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ ใหม่พร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านใน ลงเป็นแม็ก วีโว ขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่ค่ะ แผงประตูหุ้มหนังแบบมีไฟ ผ้าม่านทูโทนค่ะ ห้องคนขับด้านหน้านะคะ จะมีกล่องกลางเท้าแขน แบบมีไฟเก็บของวางแก้วน้ำได้ค่ะ คอนโซลปรีนะคะ วางแก้วน้ำได้ ลงเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi กล้องหน้าแบบบันทึกค่ะ ด้านบนจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถ ใส่เป็นบันไดมีไฟ ประตูดูด คอนโซลอะคริลิกแบบใส ครอบ power อยู่ด้านในแบบมีไฟค่ะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน จุดชาร์จ ยู เอส บี รอบคัน ห้า จุด ผ้าม่านทูโทนรอบคันค่ะ ทีวี จอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว ลำโพงกลางแบบมีไฟค่ะ คันนี้จะเป็นโทนสีครีมเหลืองนะคะ ทำให้ภายในดูสว่างแล้วก็สะอาดตามากๆค่ะ ลงเป็นเบาะสามแถวเก้าที่นั่ง เบาะหมอนทรงมิกกี้เมาส์รองรับศีรษะค่ะ หลังคา วี ไอ พี แต่งใหม่ทั้งคัน คันนี้นะคะเป็นสองอ่างค่ะ ช่องแอร์จะกระจายอยู่รอบคันนะคะ ทำให้ความเย็นโฟทั่วทั้งคันค่ะ ระบบไฟปรับเปลี่ยนได้ เรามีรีโมทให้ควบคุมค่ะ เครื่องเสียงลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก สิบ นิ้ว เรามีลำโพงกลางลำโพงแหลมเพิ่มให้อีกหนึ่งคู่ค่ะ เพื่อความคมชัดให้กับระบบเสียง ด้านหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระ ลงเป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะ ระบบไฟจากด้านหลัง เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ รถเดิมๆบางๆกันเลยค่ะ ไมล์นะคะอยู่ประมาณ สองแสนสองพัน ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ พร้อมใช้งาน เราจะตรวจเช็คทุกระบบก่อนส่งมอบให้กับคุณลูกค้าอีกรอบนะคะ มีแม็ก มีสเกิร์ตใส่ให้ครบรอบคันค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตามที่ลงไว้เลยค่ะ ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน นะคะ แต่งครบหล่อๆ สวยๆ เลยค่ะ